ตอนนี้ขบวนปั่นบูชาพระธาตุพนม 11 สิงหา ของทุกปีนะครับ พระโอกาสของพระธาตุพนมผู้มี ความตั้งใจมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะร่วมในกิจกรรม ปั่นบูชาพระธาตุพนมนะครับซึ่งก็จะมีขบวนทั้ง ขบวนนักวิ่งขบวนนักปั่นจักรยาน มาเข้ามาในบริเวณวัดพระธาตุพนมพร้อมกัน ปีนี้เป็นปีที่ 49 นะของการจัดกิจกรรม เดินวิ่งปั่นบูชาพระธาตุพนม ขณะนี้ขบวนนักปั่น กำลังเข้ามาใน บริเวณเขตเทศบาลตำบลธาตุพนมนะครับกำลังจะเข้าไปสู่บริเวณหน้าวัดพระธาตุพนมเพื่อที่จะได้ร่วมทำพิธีกราบขอพรจากองค์พระธาตุพนมและทำพิธีแห่ผ้าคลุมป้าย คลุมองค์พระธาตุพนมพร้อมกัน การปั่นจักรยานปีนี้นะครับนอกจากจะมีนักปั่นสายหลักจากจังหวัดนครพนมปั่นจากจังหวัดนครพนมก็มีทีมงานปั่นจากจังหวัดมุกดาหาร และก็ทีมงาน ปั่นในเขตพื้นที่อำเภอธาตุพนมนะครับซึ่งรอบเช้าก็จะมีการปั่น รอบ ในเขตตำบลธาตุพนมก่อนนะครับแล้วก็จะมาร่วมทำพิธีกล่าวขอพรจากองค์พระธาตุพนมพร้อมกัน ทีนี้ปั่นบูชาพระธาตุพนมเพื่อน้อมรำลึกถึงวันที่องค์พระธาตุพนมล้มลงนะครับ 11 สิงหาคมในทุกๆปี ปีนี้เป็นปีที่ 49 พี่น้องนักปั่นเพื่อสุขภาพที่เป็นพระโอกาสของพระธาตุพนมได้ร่วมกันปฏิบัติสืบทอดกันต่อมาเรื่อยๆ ขณะนี้นะครับเราเข้ามา อีกประมาณ 50 เมตรก็จะถึง หน้าวัดพระธาตุพนม เมื่อถึงวัดพระธาตุพนมด้านหน้านะครับ นักปั่นทุกท่านก็จะได้จูงจักรยานของท่านไปเข้าแถวทางเข้าด้านหน้าวัดพระธาตุพนมเพื่อที่จะ ล้มจักรยานลง ร่วมทำพิธีกล่าวขอพรจากองค์พระธาตุพนมพร้อมกันครับ ถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับนักปั่นจากจังหวัดต่างๆนักปั่นจากชมรมนักปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดต่างๆจากสปป.ลาว บัดนี้ขบวนเราเข้ามาถึงบริเวณหน้าวัดพระธาตุพนมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สองข้างทางก็จะมีอาหารว่างไว้ บริการนักปั่นท่านใดว่างพอจะรับ ของที่ระลึกของว่างจากพวกเราพี่น้องเป็นน้ำจิตน้ำใจของชาวธาตุพนมก็ขอเชิญเลยนะครับนักปั่นแวะรับได้นะครับนักปั่นครับ รับได้เลยนะครับนักปั่นแวะรับได้เลยนะครับ ต่อจากนี้ไปนักปั่นก็จะนำจักรยานของท่านนะครับปั่นเข้ามาด้านใน ปั่นจักรยานเข้ามาด้านในแล้วก็นำจักรยานของท่านไปจอดรวมกันที่หน้าบริเวณทางเข้าประตูวัดพระธาตุพนมหน้าเวทีนะครับเพื่อที่จะได้ร่วมกันทำพิธีขอพรจากองค์พระธาตุพนมพร้อมกันครับ นักปั่น นำจักรยานของท่านนะครับนักปั่นนำจักรยานท่านเข้าไปด้านในนะครับ
ขอบคุณค่ะ เอา มื้อนี้เพิ่นแจกอาหารพร้อมมื้อนี้ เพิ่นมาแจกอาหารนำ
เดี๋ยวสักครู่นะครับเชิญ ท่านหัวหน้าสาธารณสุขแขวงขบวนแล้วก็คณะแม่ยีปั่นจักรยานจากลาวครับผมเอาพี่น้องใครญาติพี่น้องใคร ญาติท่านนายกครับ <laughs> เชิญเข้ามาข้างบนเลยนะครับ ครับผม ครับผม เชิญทั้งหมดเลยเนี่ยอันนี้เป็นผู้นำที่รอต้อนรับท่านที่นี่นะครับ